กลายเป็นประเด็นร้อนกลางโซเชียล เมื่อคุณอลิสออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมถ้อยคำเด็ดขาดชัดเจนว่า ไม่ให้อภัย ไม่ยอมความ หลังจากมีหญิงรายหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของหมอลำสาวชื่อดัง ระดับท็อปของวงการ ตามคอมเมนต์พาดพิงเธอในลักษณะเสียหายหลายครั้ง โดยเฉพาะล่าสุดที่แสดงออกถึงความพยายามราวี จนเกินเส้นความอดทน คุณอลิสกล่าวในคลิปว่า ก่อนหน้านี้เขาก็เคยคอมเมนต์ว่าเราหน้าพลาสติก เราก็ยังไม่ว่าอะไร ยังปล่อยผ่านเพราะคิดว่าไม่อยากมีเรื่อง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เหตุการณ์ที่ทำให้คุณอลิสตัดสินใจฟ้องอย่างเอาจริงเอาจัง เริ่มจากการที่หญิงรายนี้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจหนึ่ง ซึ่งพูดพาดพิงถึง ยาหม่องที่เธอจำหน่าย โดยใช้ข้อความว่า ยาหม่องคันชนีใช้ดี ลูกค้าตายผ่อนส่ง ประโยคนี้ไม่เพียงเสียดสีสินค้า แต่ยังพาดพิงถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์อย่างร้ายแรง และอาจทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจผิด จนส่งผลกระทบต่อชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือทางธุรกิจของคุณอลิสอย่างชัดเจน เจ้าตัวจึงออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคำพูดแบบนี้คนมีการศึกษาเขาไม่พูดกัน นี่มันเกินไปแล้ว และมันคือการคุกคามอย่างต่อเนื่อง ฉันจะไม่ให้อภัย และจะดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ในคลิปคุณอลิสได้อธิบายชัดว่า หญิงคนนี้ไม่ได้คอมเมนต์แค่ครั้งเดียว แต่ตามไปพูดซ้ำๆในพื้นที่ต่างๆ หลายครั้ง ทั้งในโพสต์ส่วนตัวและในเพจสาธารณะ โดยทุกครั้งล้วนใช้คำที่สื่อถึงความเกลียดชัง เยาะเย้ย และลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ จากคำว่า หน้าพลาสติกในอดีต ซึ่งเจ้าตัวเคยปล่อยผ่าน มาสู่การพาดพิงสินค้า โดยใช้วาทกรรมเสียดสีหนัก จึงกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณอลิสตัดสินใจไม่เงียบอีกต่อไป หลังจากคุณอลิสลงคลิปไม่นาน ก็มีเพจดังหลายแห่ง หยิบเรื่องนี้มาวิเคราะห์และเผยแพร่ต่อ โดยบางเพจถึงกับเรียกแฟนคลับของหมอลำสาวว่า ซอมบี้ติ่งหมอลำ ตามราวีผู้หญิงจนโดนฟ้องเอง เจ็บไม่จำ ขณะที่คอมเมนต์จากชาวเน็ตก็หลั่งไหลเข้ามาหลากหลายแง่มุม บางคนเห็นด้วยกับคุณอลิสเต็มที่ ฟ้องเลยค่ะ สมควรแล้ว ปากแบบนี้ไม่น่ารอด ขายของดีๆ ก็ยังโดนใส่ร้าย แบบนี้ต้องจัดการ บางคนตั้งคำถามกับพฤติกรรมของแฟนคลับ รักหมอลำก็รักไป แต่อย่าไประรานคนอื่น นี่ไม่ใช่ติ่งแล้ว มันเกินแฟนคลับไปเยอะ กล้าพิมพ์แบบนี้ในที่สาธารณะ คิดว่าไม่มีผลเหรอ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่บางส่วนก็มองว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งในวงการบันเทิง คุณอลิสเคยโดนดราม่าเยอะ รอบนี้ดูเหมือนตั้งใจสู้กลับ แต่ก่อนก็ว่าเขาเงียบ รอบนี้เขาไม่ยอม ก็ต้องดูว่าจะไปจบที่ศาลจริงไหม นักกฎหมายหลายรายเคยออกมาเตือนว่า การแสดงความคิดเห็นในโซเชียลที่พาดพิงถึงบุคคลหรือสินค้า โดยไม่มีหลักฐาน อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งมีโทษทั้งจำคุกและปรับ ในกรณีนี้การพูดว่ายาหม่องลูกค้าตายผ่อนส่ง หากพิสูจน์ได้ว่าไม่มีมูลความจริง ก็อาจถูกดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ที่มีโทษร้ายแรงยิ่งกว่าการหมิ่นธรรมดา ข่าวนี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องดราม่าระหว่างบุคคลในวงการโซเชียลกับแฟนคลับของอีกฝ่าย แต่แท้จริงแล้ว มันคือบทเรียนสำคัญของโลกยุคดิจิตอลที่คำพูดบนโซเชียลไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป การตามราวี การใส่ร้าย หรือการพูดในลักษณะที่ลดทอนศักดิ์ศรีของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่สาธารณะ อาจไม่ใช่แค่ทำให้คนรู้สึกแย่ แต่จะทำให้ผู้พูดเองต้องรับผลทางกฎหมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจและการ support ที่มีให้เสมอ ไม่ว่าจะช่วงเวลาดีๆ หรือวันที่เจอเรื่องหนักๆ แค่เห็นคอมเมนต์ หรือข้อความจากทุกคน ก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะ รักและซาบซึ้งจากใจเลยจริงๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ